สิโรจน์ร่างทองโชว์ฟอร์มโหดแบบนี้ติดทีมชาติได้ยังคลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยแฟนบอลลำพูนวอริเออร์พูดคุยเรื่องราวของสิโรจน์ฉัตรทองนักเตะวัย 30 ปีรายนี้กันครับต้องบอกว่าสิโรจน์ฉัตรทองเป็นนักเตะที่มี story เรื่องราวที่ผ่านมาอย่างมากมายเลยหลายๆคนรู้จักเขาหลายๆคนชื่นชอบในตัวของเขานะครับแต่ว่าเมื่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเยอะสำหรับเจ้าตัวนะครับก็ต้องบอกว่าปีโป้สิโรจน์ฉัตรทองเนี่ยเป็นนักเตะรูปร่างตัวใหญ่แต่ก็มีความรวดเร็วแข็งแกร่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของนักฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าการที่เขาเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะตอบโต้หรอกนะครับเขาก็ก้มหน้าทำงานของตัวเองต่อไปปล่อยให้มันเป็นเสียงนกเสียงกาไปและฤดูกาลนี้นะครับก็เป็นฤดูกาลที่สิโรจน์ทำฟอร์มของตัวเองกับลำพูนวอริเออร์ได้อย่างดีเลยครับก็ทำให้เห็นหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยนี่มันคือร่างทองของสิโรจน์ฉัตรทองใช่ไหมต้องบอกว่าทำให้คิดย้อนไปถึงสมัยพีคที่เขาติดทีมชาติไทยนะครับก็สิโรจน์ฉัตรทองเนี่ยเป็นคนที่ทำประตูชัยในนัดชิงของอาเซียน คัพ 2016 นะครับที่เราชนะอินโดนีเซีย2-0นะครับก็ถือว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของเขาจริงสำหรับสิโรจน์ฉัตรทองนะครับแต่ถ้าว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่กับลำพูนวอริเออร์เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยทำไปได้1ประตูกับ5แอสซิสต์นะครับก็ถือว่านัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มดีมากๆเลยกับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าแม้ว่าจบเกมเนี่ยเขาจะมีอาการบาดเจ็บที่เรื่องของศีรษะแล้วก็เรื่องของหน้าแข้งนะครับก็ถือว่าสะบักสะบอมเลยต้องพักพอสมควรนะครับก็ถือว่าเขายังมีประโยชน์มีเรื่องของตัวเร็วตัวใหญ่รวดเร็วแข็งแกร่งใครเบียดก็เอาไม่ลงและก็ยังมีเรื่องการจ่ายบอลแอสซิสต์บอลแต่ว่าเรื่องการยิงประตูเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่เขาต้องพัฒนาต่อไปนะครับแต่เชื่อว่าฟอร์มแบบนี้อยากให้เขาเนี่ย ลุ้นหวนสู่ทีมชาติจังเลยนะครับก็เชื่อว่าสิโรจน์ฉัตรทองยังมีประโยชน์กับทีมชาตินะครับในวัย 30 ปีเขากลับมาในจุดที่เป็นดั่งคนเดิมคนดีที่เขาเคยทำได้กับทีมชาติไทยก็เชื่อว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งถ้ามองแล้วเห็นประโยชน์ในตัวเขาก็เชื่อว่าน่าจะให้โอกาสอย่างสิโรจน์ฉัตรทองนะครับเชื่อว่ามีประโยชน์กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนความแข็งแกร่งรวดเร็วในชั่วโมงนี้เนี่ยใครจะคิดจะหยุดก็ยากหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าเขามีดีพอจะช่วยทีมชาติไทยได้ก็แอดท็อปชอบบอลเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์ที่อยากให้สิโรจน์ฉัตรทองกลับมาติดทีมชาตินะครับแฟนบอลไทยหลายคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจปีโป้สิโรจน์ฉัตรทองรายนี้กันได้นะครับฝากกดติดตามแอดท็อปชอบบอลในช่อง TOP FOOTBALL THAILAND ด้วยนะครับ